ครั้งนี้ผมอยากได้ไข่ดาวล่ะ เออไม่มีปัญหาเลย ย่าทำได้ นี่เราเริ่มกันแล้วนะ โอ้ใช่ค่ะหนูไม่ได้นอนนะ โอ้ไม่ใช่ฉันต้องการน้ำมันเยอะๆเออ หลานรักย่าคิดว่าพอแล้วนะเอาไข่ไปสิ ขอบคุณค่ะคุณย่าไข่ดาวงั้นเหรอได้เลย โอ้ขนมปังแสนอร่อย โอ้ ทำไมย่าถึงตั้งนาฬิกาปลุกนะโอ้ใช่แล้วได้เวลาที่ย่าต้องกินยาแล้วล่ะ โอ้ดีจังเลย แล้วถ้าย่าทำรูตรงขนมปังด้วยล่ะนะ โอ้ใช่แล้ว ย่าจะได้ขนมปังแล้วก็ใส่ไข่ไว้ตรงนี้เลย เป็นไงล่ะดูดีมากเลยแค่ต้องใส่เกลือเท่านั้นอดทนหน่อยนะหลานรักย่ากำลังมาแล้ว เป็นไงล่ะ เพื่อให้ได้ไข่ที่สมบูรณ์แบบเราต้องแยกไข่แดงออกมาจากไข่ขาว แบบนี้เลยด้วยบาน้อย ฉันจะดูดไข่ขาวขึ้นมาและบีบลงใส่อีกชามหนึ่งจากนั้นก็เอามาย้อมสี ต้องเป็นผลงานชิ้นเอกแน่นอนเป็นวิธีการที่ทำไม่ธรรมดามาก นี่คือแม่พิมพ์ที่ฉันต้องใช้วางลงไปเลย จากนั้นก็เทไข่ขาวที่ผสมสีลงไปได้แล้ว เป็นไงล่ะแม่พิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะ ส่วนตรงกลางเป็นเป็นสีเหลืองให้เหมือนดอกไม้จริงๆ โอ้สวยงามจริงๆเลย ฉันตกแต่งจานด้วยมะเขือเทศเชอรี่และก็ผักชีฝรั่งเศสนะ ดอกไม้อะไรเวอร์มากเลย อาหารที่ดีที่สุดต้องปรุงด้วยความรักสิย่ารู้วิธีเอาใจหลานชายนะ โอ้ ไฟเหรอหลานสาวตื่นเร็วเข้ากำลังลุกเป็นไฟนะเตามันร้อนระวังด้วย โอ้พระเจ้าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแต่ยังไงต้องเสิร์ฟไข่ดาวนะถึงจะไหม้อะฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆอาจจะได้ผลก็ได้นะ
Okay.
โอ้ยไม่น่ารอดแต่ว่าเราพร้อมแล้วล่ะ นี่มันกินไม่ได้อะ
Uh-oh.
ขอโทษนะน้อง
Oh my.
มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าทำอะไรมามันดูน่ากินนะบางทีอาจจะอร่อยก็ได้
Okay.
ย่าพยายามเต็มที่เลย ขอบคุณนะคุณย่า โอ้ว้าวเจ๋งจังเลย อร่อยมากเลยเชฟดีมาก เชฟชนะล่ะ เชฟรู้จักงานของตัวเองเสมอล่ะ และครั้งนี้ฉันอยากได้เจลลี่ในขวดนะ ทุกคนเรามีงานใหม่แล้วนะ ย่ากำลังฟังอยู่จ้ะ เจลลี่ในขวดฮะ เลือกได้ดีเดี๋ยวเชฟจัดการให้ มันคืออะไรนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ย่าเห็น อ๋อฉันเข้าใจแล้วดีนะที่ฉันไม่โคล่าด้วยแต่ฉันต้องลองสักหน่อยอะ โอ้ว้าวอร่อยจังเลย โอ้ไม่เอาเนอะ หนูหยุดไม่ได้ค่ะ ทำไมที่เราอะ โอ้ไม่มีอะไรเหลือสำหรับน้องชายแล้วอะ อ๋อไอเดียฉันมีขนมเนิร์ดอยู่ด้วย ใส่ลงไปในขวด แล้วก็เติมน้ำเชื่อมหวานๆแล้วเพื่อทำให้เจลลี่แข็งตัวเร็วขึ้นฉันจะใช้สเปรย์น้ำแข็งล่ะ มันต้องอร่อยเหมือนที่น้องต้องการแน่ มาลองกัน มันได้ผล
Hmm.
โอ้ยโคล่ามันอันตรายเนอะ น้ำผึ้งสีมีรสหวานและก็ดีต่อสุขภาพมากกว่า ใช่แล้วล่ะ แค่จะใส่มันลงไปในน้ำแข็ง มันจะได้กลายเป็นเจลลี่ หลีกทางให้มือโปรค่ะ โคล่ามีทางเดียวเท่านั้นไปที่กระทะ แล้วก็เยลลี่หมีจะตามไปเป็นเพื่อนเลย เหลือแค่ต้องเพิ่มเจลาตินและก็ glitter ด้วย มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน น้ำแข็งแห้งและก็น้ำจะทำให้โคล่าแข็งตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเจลลี่ได้ อ๋อเป็นไงล่ะ เจ๋งใช่ไหมะ ใช่แล้วล่ะย่าเห็นด้วย งั้นก็มาเจอกับเจลลี่รสโคล่าที่น่าทึ่งกันเลย โอ้ย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกันล่ะ เป็นไงล่ะกินได้แล้ว โอ้เย่ฉันอยากลองแล้วนั่นเนี่ย เริ่มจากเจลลี่ของคุณย่าแล้วกัน มาลองกัน อืม ไม่เลวฮะ โอ้ ขอบคุณจ้ะหลานรักของย่า โอ้ว้าว เจลลี่รสโค้กล่ะ ตามที่เธอสั่งเลย เจ๋ง มันสุดยอดมากเลย แล้วพี่สาวทำอะไรมานะ มันดูดีมากเลย โอ้โห มีขนมด้วยล่ะ ว้าว เธอชอบมันไหม อร่อยเกินบรรยายเลย เธอชนะแล้ว โอ้เย่ฉันทำได้ อะไรนะ ภารกิจใหม่งั้นเหรอ เธอต้องการอะไรหลานชาย ขอโดนัทครับผม ได้เลย โอ้โดนัทกันเหรอง่ายมาก ฉันเข้าใจแล้ว นั้นทำอะไรกันอยู่ ทำกับย่างั้นเหรอ ในขณะที่พวกเขากำลังเถียงกัน ฉันก็เกิดไอเดียขึ้นมา ฉันทำโดนัทจากโอริโอ โอ้ นั่นเสียงอะไรกันเนี่ย โทษทีค่ะหนูเพลินไปหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่มนูเทลล่า แล้วก็ผสมให้เข้ากันกับคุกกี้ อืม น่ากินจังเลย ฉันเทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิลได้ แล้วมันจะออกเป็นโดนัทที่สวยงาม โอ้ย เก่งมากจ้าไอเดียดีมากเลย ขอบคุณค่ะ ย่าจะใช้เครื่องทำวาฟเฟิลเหมือนกันนะ แค่เทแป้งลงไปแบบนี้ แป้งโดก็ดีนะ แต่โดนัทแบบไหนไม่มีไส้กันล่ะ ฉันจะทาด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ ฉันแน่ใจว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่แน่ เป็นไงล่ะดูสิน่ากินมาก และตอนนี้ก็ตกแต่งด้วยไอซิ่งแล้วก็ sprinkle เป็นไงล่ะมันดูน่ากินสุดๆเลย แล้วก็อย่าลืมด้วยนะ ใส่ลงไปมันน่ารัก จากนั้นก็มาตกแต่งจานกันเลย บีบช็อกโกแลตลงไปแบบนี้ สวยงาม จัดวางโดนัทลงไปแทนแทน perfect มาก ย่าก็จะเพิ่มน้ำตาลอีกเล็กน้อย เพื่อให้หลานชายของย่าได้กินของอร่อยนะ เป็นไงล่ะเดี๋ยวน่ากินมากอย่าจับนะไม่ใช่ของเธอจ้ะเธอก็มีโดนัทของเธอนี่อ๋อใช่ค่ะหนูลืมไปเลยขอบคุณนะคะคุณย่าได้เวลาเอามันออกมาแล้ว ฉันคิดว่าต้องเพิ่มนูเทลล่าให้มากกว่านี้ล่ะเป็นตัวเลือกที่ดีมากต้องชนะแน่นอน โอ้ย่าเห็นด้วย หลานชายโดนัทมาแล้วจ้ะโอ้น้ำลายไหลแล้วแล้วมีอะไรบ้างอะโอ้ว้าวบราโวครับเชฟ ขอบคุณ ต่อไปโดนัทของคุณย่า โอ้เยี่ยมมากเลย กินเลยจ้ะหลานรัก ว้าวโดนัทกับนูเทลล่าเหมือนที่ฉันชอบเลย ไม่มีคำบรรยายมันเจ๋งมากพี่สาวของฉันชนะแล้ว โอ้เย่ฉันชนะ เก่งมากจ้ะ ทุกคนต้องชอบงานต่อไปแน่นอน ผมอยากได้วัฟเฟิล ได้เลยจ้ะหลานรักง่ายมาก หลีกทางให้ย่านะ ย่าต้องการแป้งที่ดีที่สุดไข่สองฟอง แล้วก็เนยและน้ำตาลด้วยให้ได้แป้งโดที่อร่อยที่สุดนะ เยี่ยมมากย่าชอบนมมันอร่อยมาก เราไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีนมนะ จากนั้นก็เอาที่ตีมาให้ย่า โอ้ใจเย็นๆค่ะคุณย่าย่าทำเร็วเกินไปแล้วนะเชฟจะเทแป้งลงไปในแม่พิมพ์ และตอนนี้ก็สีย้อมเพื่อให้ดูสดใสมากขึ้น วิเศษมาก โอ้ว้าวเธอคือเชฟตัวจริงจริงๆด้วย ส่วนฉันจะใส่แป้งลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิลเลยจะเสียเวลาทำไมล่ะ วาฟเฟิลของฉันจะสุกก่อนเพื่อนละตอนนี้เราก็รอ สุกหรือยังนะ ยังอีกเหรอ โอ้ได้แล้วล่ะ เย้โอ๊ยมาร้อนสุดๆเลย ทำได้ดีมากจ้ะหลานสาว ในตอนนี้ไม่มีใครเห็นมาลองกันดูดีกว่า โอ้ว้าวอร่อยจังเลยฉันจะตัวเองไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะทำอันใหม่ให้น้องชายละกันตอนนี้ฉันกินหมดแล้วล่ะ งั้นมาทำพร้อมกันดีไหม
Hmm.
เห็นด้วยค่ะ แต่วัฟเฟิลของฉันมีหลากสีมากเลยนะ ดูสิมันช่างสวยงามจริงๆเยี่ยมมากเธอนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆ ขอบคุณค่ะ โอ้อร่อยจังเลยโอ้ เธอกินหมดอีกแล้วงั้นเหรอ
What?
ทำไมนะแป้งโดหมดแล้วทำยังไงดี จริงด้วยฉันมีไอเดียแล้วฉันจะมีบะหมี่อยู่ ฉันจะเอามันมาแทนแป้งก็ได้ เป็นไอเดียที่เยี่ยมมาก ใช่แล้วเก่งมาก
Oh.
และวาฟเฟิลของฉันก็พร้อมแล้ว มันดูน่าทึ่งมาก เธอจัดวางมันและตกแต่งด้วยครีม มันออกเป็นสีรุ้ง แล้วก็เพิ่มลูกเล่นสักนิดหน่อยโรยด้วย sprinkle Voila ฉันชอบงานของตัวเองจังเลย โอ้ สวยมากเลยจ้ะ ที่รัก ขอไอศครีมให้ย่าหน่อยสิ ย่าแน่ใจว่าหลานชายต้องชอบแน่แน่ ย่าจะวางบนวาฟเฟิลแบบนี้แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลด้วย ฮะเป็นไงล่ะดีจังเลย และย่าจะตกแต่งวาฟเฟิลด้วยสตรอเบอรี่ล่ะ ย่าชอบทำอาหารให้ทุกคนกิน โอ้เยี่ยมจังเลย วาฟเฟิลบะหมี่ของหนูก็พร้อมแล้ว จะโรยด้วยน้ำตาลสักหน่อย น้องชายต้องลองได้แล้วล่ะ เอาเลย โอ้เจ๋งจังเลย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ฉันกลัวที่จะลองอ่ะ เออ น่าขยะแขยง ไม่อยากกินเลย โอ้ว้าวสายรุ้ง รสชาติก็ยอดเยี่ยม ว้าว ไอศครีมงั้นเหรอ นี่เป็นจานที่ดีที่สุดเลย คุณย่าชนะ โอ้ในที่สุดย่าชนะแล้ว อาหารที่ rapapa หนูอยากกินโดนัทเคลือบน้ำตาล ไม่มีปัญหา ย่าทำได้ทุกอย่างให้หลานจ้ะ ใช่มันง่ายมาก โอ้โห คุณย่าเป็นนวดแป้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ประสบการณ์ของผู้ที่ฝึกฝนมานานเป็นปีแบบนี้ และไม่เพียงแค่นวดแป้งเท่านั้น และยังพร้อมที่จะทอดโดนัทแสนอร่อยแล้วล่ะ ตัดด้วยแม่พิมพ์แสนพิเศษ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเยอะๆ โดนัทต้องออกมาชุ่มฉ่ำทั้งกรอบนอกและนุ่มใน ฉันคิดว่าฉันก็ทำได้เหมือนกันนะ ไม่เห็นมีอะไรยุ่งยากเลย ใช้แม่พิมพ์งั้นเหรอ ตัดแป้งโดแบบนี้ โอ้หลานรักระวังด้วย เธอทำให้ย่ากลัวนะ แล้วจากนั้นต้องใช้น้ำมันใช่ไหมคะ จำได้ว่าต้องใส่เยอะๆใช่ไหม หลังจากใส่น้ำมันก็เปิดไฟ ได้เวลาทอดกันแล้ว โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยทีคะทำไมคนเยอะแบบนี้อ่ะ โอ๊ย ห้องคงไม่ใช่ที่สำหรับเด็กจริงๆนะ หนูเกือบจะสิบสองแล้วนะ และหนูสามารถจัดการกับคนนี้ได้ด้วย โอ้เอาไปเลย แบบนี้แหละ เราต้องปิดเตาก่อนโอ้ยถ้าอย่างชั่วหน่อย แต่ว่าตอนนั้นของฉันมันออกมาเป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีเลย เราคงต้องทิ้งมันไปนะ มันใช้ไม่ได้แล้ว โอ้เจนเธอทำให้ย่ากลัวอีกแล้วนะ แล้วมันยุ่งยากตรงไหนกันฉันไม่เข้าใจเลย ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ โดนัทแสนอร่อยและน่ากิน จากนั้นต้องราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะ และจากนั้นก็ใส่ไอซิ่ง และจุ่มลงไปในสีผสมอาหารแสนอร่อยสีชมพูที่ฉันทำมา และเราได้ sprinkle voila พร้อมเสิร์ฟแล้ว ใช่มันออกมาดีมาก แต่ว่าย่าคงทำไม่สวยขนาดนั้น แต่ใครบอกว่าย่าทำไม่สำเร็จล่ะ ย่ารู้ความลับของโดนัทที่อร่อยด้วยนะ มันก็คือน้ำตาลไอซิ่งด้านบนยังไงล่ะ เรียบง่ายและอร่อยมาก แล้วฉันจะทำยังไงดีอะแถมยังไม่เหลืออะไรให้ใช้เดาด้วย ยกเว้นแค่ชีสนี่อะ หึดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ชีสมันเหนียวเหมือนแป้งเลย เพราะงั้นฉันจะทำโดนัทชีสล่ะ จากนั้นก็โรยด้วยเศษมันฝรั่งทอด เอาไปเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแผ่นดินไหวงั้นเหรอ ไม่ใช่ค่ะ มันคือหลานของคุณย่าใจเย็นก่อนค่ะทุกคน หนูไม่ได้เล่นนะ หนูกำลังทำอาหารให้น้องนะ และนี่คือ sprinkle พร้อมแล้ว จากนั้นก็เอาโดนัทไปคลุกให้ทั่ว มันต้องออกมาดีแน่ๆ แต่ว่ามีบางอย่างขาดไปนี่อ๋อรู้แล้ว ถ้าอยากให้โดนัทอร่อยขึ้นต้องทอดให้ดีๆล่ะ แต่ว่าจะดีกว่าถ้าไม่มีกระทะนะ และมันสนุกกว่าด้วยแบบนี้นะ โอ้เจนหลานต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนเนี่ยเราพร้อมกันแล้ว และจานไหนจะชนะในรอบแรกนะ อาจเป็นโดนัทจากคุณย่า หรือว่าโดนัทกับครีมแสนอร่อยจากเชฟล่ะ หรืออาจเป็นโดนัทชีสจากพี่เจน โอ้ว้าว ตาหนูนี่ลุกวาวเลย โอ้โห โดนัทสีชมพู สวยจังเลย และก็อร่อยมากด้วย และมีไส้สตรอเบอรี่ที่หนูชอบด้วยนะ นี่มันดีจัง ส่วนจานนี้ดูธรรมดามาก และรสชาติก็ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่ประทับใจเท่าไหร่ค่ะ โอ้ว้าว โดนัทนี้น่าสนใจจังเลย มาลองกัน อืม มันคือชีส ทั้งยืดและละลายในปากด้วย อร่อยจังเลยอะ แต่ว่าจะเลือกจานไหนดีนะ ยากจัง โอ้ ตัดสินใจได้แล้วล่ะ โดนัทสอดไส้สตรอเบอรี่ชนะ ใช่แล้ว ฉันรู้อยู่แล้ว และตอนนี้หนูอยากกินสลัด สลัดอะไรนะ ซีซ่าสลัดค่ะ สลัดที่มีชื่อเสียงนะ ฉันทำได้ ตอนนี้ต้องสับตัวอย่างให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โอ้หลานรักหยุดทำแบบนั้นได้แล้ว ในครัวเธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ โดยเฉพาะตอนที่เธอมีมีดอยู่ในมือนะ ต้องหั่นผักอย่างระมัดระวังและจัดวางให้สวยงามในจานแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนไก่ต้องเป็นไก่เนื้อนุ่มฉ่ำและก็อร่อยมากด้วย หั่นแล้วก็วางบนผักเลยสวยงามมาก ฉันคงพูดแบบนั้นไม่ได้ ตอนนี้ฉันแสดงให้เห็นว่าการเสิร์ฟสลัดที่สวยงามมันเป็นยังไง และเพื่อจะทำมันจะใส่ผักเขียวๆลงไปในเครื่องปั่นแบบนี้ จากนั้นเติมน้ำเล็กน้อยแล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องเลย เอ้ย นี่มันโจ๊กสีเขียวมากกว่าค่ะ มันไม่ใช่โจ๊กนะเจน มันคืออาหารชั้นสูงนะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมมาทำเยลลี่เพื่อให้มันอร่อยมากขึ้น และเราก็เอาใส่จานได้ โอ้ว้าว มันเจ๋งมากเลย ใช่แล้วขอนะคะ แต่ตอนนี้เราสามารถเพิ่มผักลงในจานได้ด้วยล่ะ แล้วก็หั่นอกไก่ลงไปด้วยนะ แต่ยังไม่หมด น้ำมันขวดเล็กๆ จากนั้นทุกอย่างก็เข้าที่สวยงามมากเลย โอ้ใครทำสลัดกันแบบนั้นกันเนี่ย สลัดต้องใส่ชีสด้วยนะสิ ใช่ไหมเจน ใช่แล้วค่ะคุณย่าโอ้และของฉันล่ะ ไม่มีเวลาหั่นผักแล้ว เจน นี่หลานทำพังอีกแล้วเหรอ โอ้ยากที่สุดเลยมันเหมือนกองภูเขาของอาหารเหลือ แบบนี้ไม่ชนะแน่นอนต้องรีบคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ โอ้ฉันรู้แล้ว ตอนนี้พี่จะทำสลัดให้น้องโกเลียให้กินนะ และเราไม่จำเป็นต้องหั่นอะไรทั้งนั้น แค่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็พอแล้ว เพิ่มมีลูกตาและก็มัชเมลโล่ด้วย ฉันอยากใส่เยลลี่มากกว่านี้ ใส่ไปอีกมากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ แบบนี้แหละ
Oh.
อ๋อเป็นจานที่สวยงามและน่ากินมากที่ผู้แข่งขันของเราทำออกมานะ แต่น้องกอเรียจะชอบมันไหมนะ งั้นเรามาหาคำตอบกันเลย งั้นหนูจะเริ่มจาก
Oh.
อืมอ๋อด้วยจานนี้ ว้าวเยลลี่สีเขียวตลกจังเลย งั้นมาลองกัน โอ้ยแย่มากอะไม่หนูขอ dislike กับจานนี้ แล้วสลัดจานนี้ธรรมดาดีนะ สลัดธรรมดาธรรมดา รสชาติก็ธรรมดาธรรมดานะ
Okay.
อืม ว้าว เจ๋งจังเลย นี่มันสลัดผสมกับเยลลี่มันฝรั่งก็เจลลี่ด้วยนี่ อืม เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก หนูชอบมัน และหนูเลือกจานนี้เป็นผู้ชนะละ ใช่แล้วมันอร่อยมาก เย้ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ มา high five กันหน่อยน้องสาว โอ้กอเลียเร็วเข้า
Oh.
หนูอยากกินไข่ดาว
Okay.
ฮ่าไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว ย่าทำได้ พี่สาวก็ทำได้เหมือนกัน งั้นเทน้ำมันแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อน คุณย่าหนูขอนะคะ ดูเหมือนมันจะไม่ออกอะทำไมน้ำมันถึงไม่ออกมานะ ต้องขยับขวดให้แรงมากกว่านี้มั้ง โอ้หนูคิดว่ามันพังซะแล้วอะโอ้เจนไม่ระวังเลยนะ งั้นย่ามาทำอาหารดีกว่า ตอกไข่ลงไปสองฟองแบบนี้ หนูก็ตอกไข่เหมือนกัน
Okay.
โอ้ได้ไงอะฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ไม่ไม่มีใครทำไข่กันแบบนั้นแล้วล่ะ นี่ต่างหากที่ฉันจะทำ ก่อนอื่นเราต้องอุ่นครีมแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ผิวส้มลงไป และส่วนผสมลับลงไปด้วยนะ มันจะช่วยให้จานนี้ออกมาเป็นแบบเดียวกันกับในร้านอาหารที่ดีที่สุดในโลกเลย จากนั้นก็สับลูกพีชลงไป และเติมสารพิเศษของอาหารโมเลกุลลงไปด้วย เอาล่ะได้เวลาสร้างความมหัศจรรย์ของการทำอาหารแล้ว และนี่ก็คือไข่ดาวโมเลกุล โอ้ว้าว หนูเคยเห็นแต่ใน YouTube นั่นเนี่ย เจนระวังด้วย โอ้ยไข่ของฉัน ทุกอย่างกำลังไหม้แล้วอะฝันร้ายชัดๆเลย ใช่แล้วอย่างน้อยน้องโกเลียก็จะไม่หิวแล้วล่ะ ไข่ของคุณย่าดูน่ากินมาก ใช่เจนในรอบนี้เธอไม่มีโอกาสชนะเลย แล้วน้องกลอเรียจะชอบอาหารโมเลกุลไหมนะ งั้นเรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่า อืมเริ่มจากจานไหนดีนะ หนูอยากลองจานนี้ล่ะ ใช่ ไม่เลวเลย แล้วนี่คืออะไรอะหนูจะไม่ลองมันเด็ดขาดหืมเป็นไข่ที่ไม่ธรรมดาเลย โอ้ว้าว แล้วมันก็หวานด้วย อืมอร่อยจัง หนูชอบมัน หนูเลือกจานนี้แหละผู้ชนะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ คุณย่าอย่าเพิ่งอ่านหนังสือค่ะ หนูอยากกินแซนด์วิช ได้เลยจ้ะหนูน้อย เราชอบทำอาหารรอบนี้เธอไม่ชนะแน่นอน แซนด์วิชทำง่ายมาก ฉันชอบกินขนมปังกับนูเทลล่าอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้จะทำให้มันอร่อยยิ่งกว่าเดิม ฉันจะเพิ่มท็อปปิ้งหวานๆด้วย มาร์ชเมลโล่ที่ฉันชอบ ช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ แล้วก็เยลลี่หวานๆอมเปรี้ยวด้วยนะ โอ้นี่มันน่ากินจังเลยอะแต่ว่ายังขาดอะไรไปนะ อ๋อใช่แล้วล่ะ เจลหวานๆแล้วก็ลูกกวาดซูซ่าด้วย ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่เยี่ยมมากเลยล่ะ ไม่เลวเลย แต่ย่าคิดว่าทำแบบดั้งเดิมดีกว่านะ มัสตาร์ด แฮม แล้วก็ชีส ใบผักกาดด้วย รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้ และตอนนี้ก็เอาไปปิ้งได้ ให้กรอบด้านนอกทั้งสองด้าน ไม่ใช่แล้วค่ะคุณย่า เราควรปิ้งขนมปังก่อนนะ จากนั้นต้องใส่ไส้ลงไปนะ ไส้ไม่ควรร้อนแบบนั้น และวัตถุดิบอันโวชาก็คือหอยทาก อะไรนะ หอยทากงั้นเหรอ มันเหม็นมากเลย เหม็นอะไรคะ นี่คือกลิ่นของปารีส และจากนั้นก็มาเพิ่มอาหารทะเลกัน นี่มันกลิ่นแย่มากเลย เยี่ยมมาก และสุดท้ายเพิ่มชีสขึ้นลาด้วยนะ โอ้ย่ารู้สึกไม่ดีเลย นี่คือผลงานชิ้นเอกของการทำอาหารค่ะ วิเศษมากที่ชนะตัวเองได้แล้วล่ะ แซนด์วิชของฉันก็ดีเหมือนกัน อ๋อช็อกโกแลตละลายแล้ว แต่ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงล่ะ เราต้องการชามใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะ และจากนั้นเราสามารถวาดลวดลายด้วยช็อกโกแลตได้ มันจะแข็งตัวเป็นรูปร่างที่เราต้องการได้เลย ฉันเห็น life hack ในนี้ใน TikTok นะ เก่งมากหลานย่า ทุกจานพร้อมแล้วล่ะ ผู้เข้าแข่งขันที่แตกต่างกัน และแซนด์วิชที่แตกต่างกันด้วย และน้องโกลเดจะเลือกจานไหนนะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลย โอ้ อันนี้น่ากินจังเลย มาลองกัน เอ้ย นี่มันหอยทากนี่ แปลกมากนี่มันแย่สุดๆเลย ใครใส่หอยทากกันนะ แต่ว่าแซนด์วิชนี้สวยมากเลย หัวใจช็อกโกแลตเป็นความคิดที่ดีมาก อืม อร่อยจังเลย หนูชอบแซนด์วิชหวานๆแบบนี้ อืม แซนด์วิชอันนี้ดูบ้านๆธรรมดาดิ โอ้ จริงๆมันอร่อยมากเลย ดีกว่าของทุกคนอีก หนูให้จานนี้เป็นผู้ชนะละ โอ้ใช่ ย่าทำได้แล้ว หนูต้องการโรลแบบนี้ อืม ง่ายมาก
Okay.
ใช่ ไม่มีปัญหาเลย อะไรนะมันคืออะไรนะแต่ย่าทำได้นะ ย่าจะใช้ไก่ วางไว้อย่างประณีตจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อย นี่แหละที่ร่างกายต้องการ มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วย ใช่แล้ว แน่นอนอย่าลืมเกลือและพริกไทยด้วย เพิ่มรสชาติลงไป และผักสลัดของโปรดของย่า มีประโยชน์มากๆเลย ย่ามีความสุขสุดๆที่ได้ทำสลัดให้แมรี่ และแน่นอน ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย ใช่ต้องหั่นด้วยนะ อืม ทั้งอร่อยทั้งสนุก และก็แตงกวาด้วย แยกออกมาเป็นเส้นๆ และก็ทำเป็นลูกเต๋าด้วย มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เนื้อของย่าก็เริ่มสุกแล้วล่ะ เยี่ยมเลยที่เหลือก็เอาแค่ขนมปังปีต้าออกมา โอ้ย่าชอบมันมากเลยล่ะ และตอนนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ผักเขียวแล้วก็มะเขือเทศ แตงกวาแล้วก็เนื้อ แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปด้วย แล้วก็ห่อให้เป็นโรลแสนน่ากิน ทอดมันนิดหน่อย ส่วนฉันใส่น้ำมันมากกว่านี้สำหรับเฟรนช์ฟรายนะสวยงามเลย แล้วแตงกวาอยู่ไหนล่ะ เราต้องหั่นแล้วล่ะ วิธีนี้เร็วกว่าเยอะเลย เอ้ยอย่าเร่งสิ ย่าทำมันติดอะเออขอบคุณนะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ้แล้วก็ฉันต้องใช้มะเขือเทศด้วย แน่นอนต้องหั่นด้วย ใช้มีดเล่มใหญ่ๆ แล้วก็ใช้เนื้อลมควันด้วย ตอนนี้ฉันต้องใช้เนื้อฉ่ำๆที่ใหญ่กว่านี้ โอ้เธอทำได้ดีมากเลย อร่อยจังเลย ตอนนี้เราก็แค่เททุกอย่างลงบนขนมปังปีต้า ใส่ซอสมะเขือเทศนิดหน่อย มายองเนสด้วย มันต้องอร่อยสุดๆเลย ฉันมีโรลสุดอร่อยแล้วตอนนี้ และแน่นอนต้องเอาไปทอดด้วยนะ โอ้แต่เพื่อทำมันเร็วขึ้น ฉันต้องใช้ที่เผาช่วยละ เธอกำลังทำอะไรนะ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ ฉันจะทำจานที่อร่อยที่สุดเลย นี่แหละเรียบร้อย ดูและเรียนรู้จากมือโปรนะ ฉันจะใช้ปลาแซลมอน แล้วก็หั่นมัน มันเป็นโรลระดับมิชลินสตาร์เลยล่ะ จากเชฟที่ดีที่สุด ฉันจะทอดมันด้วยน้ำมันมะกอก มันต้องอร่อยสุดๆเลย เพิ่มเครื่องเทศลงไปด้วย อืม กลิ่นดีมากเลย ตอนนี้ก็ไปพักไว้สักครู่ แล้วก็ใช้เลมอนด้วย เธอกำลังทำอะไรนะโอ๊ยน้ำเลมอนกำลังเข้าตา โอ๊ยขอบคุณนะ งั้นฉันจะต่อแล้วนะ จะใช้ครีมเปรี้ยว ผักใบเขียวและก็ใช้ซอสมายองเนสที่ไม่ธรรมดา แต่ฉันจะทำเป็นซอสสูตรพิเศษออกมา ตอนนี้ก็ใช้แป้งลาวาช และฉันจัดผักอย่างระมัดระวังและสวยงาม ซอสของฉันและก็ปลาด้วย และทำทุกอย่างอย่างประณีต นี่มันไม่ใช่วิธีทำอาหารแบบธรรมดานะ ไม่ใช่โรลแบบทั่วไปด้วย ที่เหลือแค่อุ่นและรอสักครู่ เหมือนว่าจะได้แล้วล่ะ
Okay.
งั้นฉันจะหั่นมัน แล้วก็เรียบร้อยทั้งน่ากินและสวยงามพร้อมเสิร์ฟ เอานี่ไง ดูสิว่าฉันมีอะไร มันเป็นของเธอทั้งหมดเลย ของย่าอร่อยที่สุด จานของฉันดีที่สุด โอ้ว้าว ฉันจะลองอันนี้ล่ะ อืม อร่อยจังเลย กินเยอะๆนะร้านละ
Okay.
ตอนนี้ฉันจะลองจานนี้ โอ้โอ้จะโอ้ นี่ไม่ใช่สำหรับฉันน่ะ เธอแค่ไม่เข้าใจมันต่างหาก บางทีอันนี้อาจจะอร่อยก็ได้ อันใหญ่จังเลย รสชาติยอดเยี่ยมจัง แป้งลาวาชก็กรอบๆแบบนี้ ใช่ นี่แหละผู้ชนะ เย้ ฉันคือผู้ชนะ แล้วครั้งนี้หลานอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินเค้กที่สวยงามและก็อร่อยด้วย โอ้ใช่ ได้เลย ง่ายมากเซลเค้กออกมาแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีม โอ้สวยจังเลย แล้วก็ต้องเกลี่ยให้เท่ากันด้วยนะ ส่วนที่เหลือฉันจะเลียมัน และตอนนี้ก็อันนี้ด้วย โอ้เค้กของฉันกระเด็นออกไป มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เราต้องทำมาทุกอย่างแล้วล่ะอืมเอาล่ะ ฉันทำต่อละกัน งั้นฉันจะเพิ่มครีมลงไปด้วย จะได้ไม่มองเห็นว่ามันแตกอะแต่ฉันจะไม่ใช้มีดดีกว่า แต่ว่าฉันใช้มือตัวเองจะดีกว่านะ อย่างนี้แหละดีขึ้นเยอะเลย ทั้งเร็วและอร่อย ใส่ลงไปด้วยลูกกวาดเยอะๆ อร่อยจังเลย
Okay.
เออเช็ดหน้าของเธอด้วยสิ ย่าไม่ยอมรับเค้กสำเร็จรูปหรอกนะ เพราะย่ารู้วิธีทำมันด้วยตัวเอง ไข่แป้งและตอนนี้แป้งก็สมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมเลย นี่แหละที่ต้องการ ตรงนั้นก็เทลงไปในแม่พิมพ์ แต่ยังไม่มีแอปเปิลนะ เอาล่ะ ย่าจัดการได้อยู่แล้ว มันดูกันเลย เฮ้ยย่าเป็นไงล่ะ ตอนนี้เราก็เทแป้งโดเพิ่มลงไปด้วยล่ะ โอ้เยี่ยมเลย
Okay.
มันดูดีมากเลย ตอนนี้ย่าจะเอาไปอบในเตา ฉันจะแสดงการทำของมือโปรให้ดู ฉันใช้ครีมที่ทำด้วยกระบวนการพิเศษมาวางบนหน้าเค้ก น่าอร่อยสุดๆเลย เค้กของฉันเนี่ยต้องเกลี่ยครีมให้ทั่ว จากนั้นก็ทำออกมาให้สวยงาม ตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการทำรู ดีขึ้นเยอะเลย เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะทำต่อแล้วนะ เธอต้องเคลือบเค้กด้วยครีมแสนอร่อย และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันทำซอสช็อกโกแลตที่ทำจากช็อกโกแลตแท่ง นี่แหละทำให้เค้กทั้งน่าอร่อยและก็น่ากิน
Okay.
อืม แล้วก็ต้องเทให้ทั่วเค้กด้วยนะ ว้าว นี่ไงล่ะ เรียนเอาไว้ มันคือผลงานชิ้นเอกเลย ตอนนี้ฉันตกแต่งมันด้วยเบอร์รี่ และเป็นเค้กที่สวยงาม ก็แน่นอนเพราะฉันเป็นเชฟตัวจริงนี่ โอ้ย่ามัวแต่มอง ของย่าก็เสร็จแล้ว พายของย่าพร้อมแล้วล่ะ ดูสิ ของฉันดีที่สุด ลองของฉันก่อน homemade pie ของย่าสำหรับหลานละทำตามสูตรที่ดีที่สุดเลย แล้วฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากอันนี้ละกันอืมก็ไม่เลวนะแต่ นี่มันอะไรนะเอ้ย นี่ผมนี่แย่ที่สุดเลย Oops. โทษที เอาล่ะ ตอนนี้มาลองพายอันนี้กัน อืม อร่อยจังเลย คุณย่าทำอร่อยมากเลย ย่าดีใจนั้นที่หลานชอบอะเอาล่ะ ตอนนี้ก็ตาของก้อนนี้ มันดูน่ากินสุดๆไปเลย เธอพูดว่าอะไรล่ะ ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว อันนี้คือผู้ชนะ ใช่ เพราะฉันคือเชฟที่เก่งที่สุดก็ชัดอยู่แล้วล่ะ